บัดนี้เป็นวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกแปด ซึ่งเป็นครั้งที่ สี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุทโธเนหิทรมาโนธานิ ปรามีหิจทิสติยวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเบสุวตาคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคขโมกตังสเคกเมจรุเปคิริสิขารตเตจันทริเขวิมาเนติเประเถจักขเมตรุวนาคหาเนเคหวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวชรทลวิสเมยคคธรรมนาคาติทัตตาสันติเกยังมุนิ วรวจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา สี่ บทสวดบุพภาคะนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนาปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรายเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรายเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรายเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธสรีระจิตตังธัมเมนะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยะ วะหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยามยุตตคุณโยคาวะสัปปวัตตังอสุมิตยามหิปิตเทวะยถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเรสมณะ สัมภเวนะโลเก กถาจิจจิเรนจปตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอธิทุตถะสัทธังวิญญูหิปฏิตะชเนหิวิญญัน ยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะตันกถันจุปะลัพพนียังเกสันจิสุถุ วิตังคุณายะ คุณากาตะกยตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุวิสตัมปิสมุปัสสตังนะมะสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปุชเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุป นิสยทังสัมมากิเลสมะละสมะ ละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียะเมวะตัสสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมาจาปีสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะ ตัสสะจัสสทาปิสุวัตถิโหตุเย โยเจทะธัมมะ วินยัมหิปนามะนะภูโตโรกุตตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสสะ ยะจะ ยายะยัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทกโร แปดนมการสิทธิคาถายโยจักขุมาโมหะมะลาปคันโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสาปาสานิวิวินิโมจยันโตปเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิรัสสนามามิโลกัสสนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันธริยา จะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะทัตถุ ทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมะทรัสสะธารีสาตาวะโอสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังสิรัสสนามามิโมหปทาลังอุปสันทะตะทาหังตเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตริยาจะวินาสเมตุสัต ธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปปูปะกิเลสเชตาสันโตสะยังสันติ นิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสนามามิพุทธานุพุทธัง สมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรยาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกถานะโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคสาปิสุ วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยรัตถัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตะ ยัสสปินะโมกรปะภาเวนะวิคัจฉตุปัตถวานะโมกรานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพัทธนะโมกรัสสะเตเชนะ วิธิมหิโหมิเตชะวาสิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมาวันเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพวะอารันเตหิทัสสหิตโลกาธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสเนยภิกขุสังคัญจาทโขจตุนัง ทาวาสากายิกานังเทวนังเอตทะโหสิยยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมาวันเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิ ภิกขุสเตหิสเพวะระหันเตหิทัสสหิตโลกาธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสเนยภิกขุสังคัญจายานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะ อุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัญเจกะคาถาภเสยามาเททโคตาเทวตาสยถาปินะมะพลาวาปุริสสัมมันชิตังวาพังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสามินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตภควโตปุระโต ปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตาอภิวาเทตวะเอกมันตาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอปาสีมหาสมัยโยปวัณสมิง เทวกายสมาคตาคตัมหาอิมังธรรมสมัยยังทักขิตา เยวะอัปปราชิตาสังคันติทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอปาสิ ตตปิกโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวเนตานิคะเหตวะอิทริยานิรักขติปฏิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถัง อภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโหจมาเมชาเตจรันติชุทาวิมาลาสักขุมนาสุทันตสุสุนคเททโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตกมิสติอปยาภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัศนยภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเยสุงอติตมัทานาระหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิเมหังอิตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิเมหังเอตาระหิจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัทสาตุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัญจสสุภควาเอตทโวจะสีโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสาลีนาโลมหังสาปิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิโยปจัสเตจวัตวา วันเนกปิละวัฏเวตโตมันติยิสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเทวิชนาทภิกโอเตจาตปมะกะรุงสุตวะพุทธสัสสาสนังเตสัมปตุระหุยานา มนุสสานะ ทัสสนาเปเกสตมัทธสุงขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุอเปเกนันตมัทธสุขุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจสภาปิญญายาววกิตวนาจักขุมานตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกตา เตวิชานาทภิกขเวเยวังกิตยิสมิคิระเหยนุปุพโสสตสหัสสาวยคาภุมกปิรวัฏวาอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนมัทธมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังชสาหัสสาหิมาวตายคณานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสสิโน มุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสัตตกิราติสหัสสายคณานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคณานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปิทัสสตายคณานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโต วันวันโตยัสสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคหิโกเวโบลสนิเวสนังวิโยนังสตสหัสสังยคนังปิยรุปัสสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะกสมิติวนังปุริมันจะทิสังราชาตตระโตปัสสาสติกันทพนาธิรปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนามามาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนมุทธมนาภิกมุมภิกุนังสมิติวนังทักขินันจัติสังราชาวิรุโธตปัสสาสติกุมันตนาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนามา มหาพลาอิทิมันโตจุติมันโต วันวันโตยัสสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสภาโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตจิติมันโตวนามันโตยัสสสิโนมัทธมานาภิกมุภิกุนังสมิติวนังอุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยะขนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสภาโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังปุริมัติสังทตระโททกิเนนะวิรุตอโกปจิมินาวิรูปโคเวโรอิตรังทิสังจตโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาตันทรมนาทังสุวเนกปิรวัตเวเตสังมยามิโนทัสสากุวัญจานิกสถามายากุเตนเวเทนทวิภูจวิพุโตสห จันทโนกามเสโทจักกินุมันทุนิมันทุจะปะนะโทปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจักันทโพนะโลราชาชโนสัพพา อคูปัญจสิกโขเจวะติพรุสุริยวัชสายเตจันทิตราชโนกันทปาสหราชุพิมันธามานาปิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางอัฏคูนาภัสนาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลันสตลาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทัตลัทธาจะอคูนัคยสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปกสมิติงวะนางเยนะคะราเชสหัสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายตาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคารา ราชนมนาสิ สุปนัตตวเคมมกสิพุทโธสันหหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหเทนะ สมุทังอสุราสิตาปตโรวสาวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกลกัญชามหาปิสมาสุราธนะเวคัสสะเวปัจจิติสุติจิจาปหารโทนมุจีสหสัทัญจปริปุตตนังสเพเวโรจนามกัสสนะหิตวะพลิงเสนังลาหุ มันทะมุปะคะมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติงวนังอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวโสโมจะยัสสะสหเมตกรุณากายิกาคุเทวยัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวนทูจะเทวสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจะทัสสุปนิสาเทวาจันทมคุปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุรักิตานัคตานิปุรักิตวากุมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคปุรินทโททัสเสเตทัสสทากยาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอัตคูสาปุเทวาชลมคิสิคาลิวาลิทกาจโรชจะอุมาปุปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุจุตาจะเนชกา สุริยรุจิลาคัวคัวสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากยาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสามนามหาสามนามนุสสามนุสุตตมากิทาปทุสิกาคูคูมนุทุสิกาทักขุหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากยาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมุทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสุกากาโรมหารุณาคูเวคณาสาสหโอคาตะไคหาปมุขาคูเทววิจักขณาสัทธามตาหารคัจฉามิสกาจายสัสสิโนธนายังอาคาปจุโนโยติสาภิวสติทัสเสเตทัสสทากยาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน มุทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจายาสัสสิโนลัมพิตกาลมัสเสธาชตินามจะอาสวานัมมานาลันติโนอคู อัตคูปรานิมิตทัสเสเตทัสสทากยาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมุทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สเถเตเทวานิกายาสเพนนัตวันนิโนนามันวะเยนะคาชุงเยจันเยสติสาสหภูทชาติมัคคิลังโกคตินามานาสวังสเกมุขตารังนาคังจันทวสิตาติสังสภมาปรมโตจะปุตตะอิติมันโตสหัสนังกุมโรติโสจะโสภคสมิติวะนังสหัสพมโลกานังมหาพมาพิติตติ อุปปโนชุติมโนพิสมากโยยัสสิโส ทัสเสถอิสราหคุปัญเจกะสวะสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาลิโตปริวาลิโตเตจัสเพภิกเตสินเทเทเวสพัมมะเกมรัสเสนาภิกามิปันสะคันทัสสมันติยังเอทคันทัตถพันธะราเกนะมันทะมัตถัวสมันตาปริวาเลธรรมโมมุจิตตกุตินังอิติตถมหาเสโนคันทัสเสนังอภิสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวนาเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนายันโตสาวิจุโกตสาโสปัจจุทาวติสังกุโตสยังวเส ตัญจะสพาปิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมันตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมระเสนาอภิกันตาเตวิชนาถภิกโวเตจะอัตตปมะกะรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอินชยงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาปิเตหิสาวกาเตชะเนสตาติสิเปมุงสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพลานังปันทิตานันจะเสวนาพุทธาจะพุชินียังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสะวโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาตะสัมปะ สัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัจจันจะสิปัญจะไววินโยจะสุสิกขิโต สุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุตตทารสสังฆโออนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโออนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอปปะ มาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคะระโวจะนิวะโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตาสมะนานันจะสัททัสนังละกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะพัมมจริยันจะ อริยสัจจานาทัสสนังนิพพานะตัติกิริยาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยัสสนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาถา เอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธมะปราจิตาสัมพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคละมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังราชนังปฏิตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปฏิทาเหเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโทนเตนะธัมเมนะสัมมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปฏิตาเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยามพุทธเสโทปริวานายิสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปฏิตาเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราทัสสตังปัสสถาจตาริตานิยุคณิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกเตเอสุ ทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปฏิตาเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตานะมัสสะทัตเทนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหรตามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโอตุขินังปุรนังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวัสสมิงเตขินัมพิชาอวิรุธิฉันทานิพันติทีรายะถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหะเวชิยังเสยโยยาจยังอิตะอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัทธนิจจังสัญญตาจาริโน เนวเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพมมุนาชิตัง อปชิตังอยิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตมิตังเตนะภควตา ชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุเมตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรยามาอิติกิยะกิรายะมาปิตกะสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมานยะคะเหนา มาการะปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาภัพพรูปตายะมาสมโนโนครุยะธาตุมเหตุเมเหอัตนาวะชเนยาทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชะอิเมธัมมาวิญญูคระหิตาอิเมธัมมาสัมมตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปชะเหยยาทะ ยะธาตุมเห อัตนาวะชเนยาทะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนัวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะ เรยาถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติวิชีวิตมัปปะมายุงชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังมยังมะระเนเปขมโนมุญญานิกยิราธะสุขาวะหานิ อุปนิยติชีวิตมัปปะมายังชรูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังมะยังมะระเนเปขมโนโลกามิสังปะชะเห สันติเปโคโยทะกายเยนะสังยะโมวาจายุทธอุจจเจตสาตังตัสสะเปสตสุขายะโหติยังชีวมโนกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคชติธรรมจารีสเพสังขารานิจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขสมโกวิสุทธิยสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขสมโกวิสุทธิยสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขสมโกวิสุทธิยา สิบหก ปุสสะปนักกะชาโดอปนักกันฐานะเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตะทัญญายะเมทวีตังขันเหยะอปันนักกังพหุงเวสรนังยันติปภะตานิวนานิจะอรามะรุกขเจตยานิมนุสสาพยะตัจฉิตา เนตังโคสรนังเขมังเนตังสรนังมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคเมยะนัปปะติกังเขนะคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นิทัตติตัง ปหินันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัง จโยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ สังหิรังอสังกุปปัง ตังวิทามะนุพรูหะเยกับบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมะนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปุปงเถิดเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรานังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะอิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวปเทกรโตติสันโตจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปถะ ชราธัมมัมหิชรังอนาติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนาติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิมรณังอนาติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปวังอมเหหิเป็นหังปัจจเวกิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิสกาโหตุสัพเพปิปานิโนอิตาวตาจามิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขชันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาพลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถายะเทวตาสันติวิหารวสิเนตุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปุจิตาโสติงกโรเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจภิกโวสารามิกาธนปฏิอุป สักกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุชชาเยปิจะอัฏฐสัมภวสังเสทะชาตาอัฏฐโวปปะปปาติกานียานิกังธรรมวรังปจิจจเตสัพเพปิทุกขสกรนตุสักขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะทะราชปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะอิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจริโยวุติงสัปปะปูเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทานิกสกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานักกาเยปิตาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายทิฏฐาจะ วาอัญเยมัชฌตะเวริโนสัตตาติตังติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวา เตสังนิเวทยุงมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตาสทาหุนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปปปนตุเตสสะสิชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นนั่นแหละสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งกันอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาแทนเองเถิดขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ